บริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิ๊วส จำกัด กลุ่มธุรกิจพืชครบวงจรเครือเจริญโภคภัณฑ์ และมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจ สู้ภัยโควิด -19 มอบเงินพร้อมทั้งผลิตภัณฑ์ให้กับโรงพยาบาลและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 88 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วย และให้บริการประชาชนอย่างหนัก
และเกียรติจากบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้มาบริจาคสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ในนามกระทรวงสาธารณสุขเราขอบคุณทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในการที่ร่วมแรงร่วมใจกันในภาวะที่เราต่อสู้กับโควิดครั้งนี้ ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ได้มาบริจาคให้กับกระทรวงสาธารณสุข 3-4 ครั้งแล้วและบ่อยครั้งและหลาย ๆ ครั้งก็ไปถึงพื้นที่ สิ่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์
มูลนิธิเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ แล้วก็โครงการ Give More นะครับ ส่วนใหญ่เราทำในค่อนข้างในชุมชนและชนบทนะครับ ทั่วประเทศไทยนะ เมื่อกี้ก็เรียนท่านรองนะครับ ว่าเราทำมาเป็นปีที่2แล้ว แล้วก็ในปีนี้เองนะครับ เราก็ต้องไปมอบให้กับนะครับ โรงพยาบาลในท้องถิ่นชุมชนในต่างจังหวัด ไม่ต่ำกว่า 88 โรงพยาบาลนะครับ ก็จะเริ่มในเดือนนี้เลยนะครับ
สำหรับการสนับสนุนภายใต้โครงการร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 และโครงการ Give More การให้ที่มากกว่า ซึ่งได้มีการมอบเงินเครื่องบริโภคจำเป็นให้กับโรงพยาบาล 88 แห่งทั่วประเทศ รวมมูลค่ากว่า 5,418,280 บาท ซึ่งมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิ๊วส จำกัด ขอสนับสนุนเคียงข้างคนไทย ร่วมต่อสู้วิกฤตไวรัสโควิด -19 และเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน